ฮัท
แรงแล้ว
นะ โอ้โหเอาไม่ทันแล้วเว้ย
หก
โอ้ย หาได้ไง
ว่าโยนพร้อมกันดีกว่าสองลูกอ่ะ
การท่าเรือมาตามโทรไปหลายเที่ยวแล้วไม่ยอมไป
หกยาวปึ๊ดปึ๊ด
ไงไปไปเย้โอ้
โอ้ดีครับดีครับ
เรามองไม่เห็นหรอก
เอาเฮียไปได้
ไหลมา
แปด
เก้าตุ้มตุ้มอีกที
แต่ละลูกที่หมอไม่รับเลยส่งให้เพื่อน
เอาได้ นี่
ลูกนึง
อ่า
สอง
ปาเบืองสวยๆเลย
ไป
มา
อยู่
ไปไหนอ่ะออกจากบ้านอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
เมื่อวานมาตอนเย็นนะ
เอาละมาตามตอนเย็นด้วยใช่ไหม
ดี
มาเตะตะกร้อก่อน
โอ้โหมีรอบเย็นด้วยเดี๋ยวนี้
อย่ารู้สึกว่าเย็นจะปลอดภัยกว่า เช้าไม่ว่าง
เอาเช้านอนเอาแรงไง เขามาปลุกแต่ตี 5เอาโทรศัพท์มาดูสิ คุยกับใครไหม ชวนคุยแล้วลืมเลย
ไม่ถึง นั่น
หก
ปาเบืองมา ตูม
แปดอยู่
เอ๊ะ
เอาไปทันแล้ว
ปาเบืองเอา เราไม่มีพัก เราไม่มีพัก เออ ช่วยอะไรไม่ได้เลยจริง
ดูสิ ดูดิลูกยังไม่ทันถึงเท้าผมเลยแกหัวเราะแล้ว
เข้าทางแล้วอ่ะ
แกรู้ไง ทำลายผมได้แกทำลายทันทีอ่ะ
เรือมาตามกันหลายเที่ยวแล้วแกไม่ไป
แปดสวยครับยุทธ
นี่
ไปจ่าย
นอนเก็บสองลูกแล้วยังไม่ได้เตะอยู่
ค่าเรือเขา คนผูกเชือกท้ายเรือไหม
โอ้ยก็ผมยืนดอกเดียว
เฮียนนท์ไปเป็นลมอยู่ด้วย